លើកកម្ពស់គុណភាពអប់រំនិងក្រមសីលធម៌វិជ្ជាជីវៈគ្រូបង្រៀននៅតាមគ្រឹះស្ថានអប់រំក្នុងប្រទេសកម្ពុជា។ អ្នកតាមដានសង្គមសាទរចំពោះការពង្រឹងវិន័យគ្រូបង្រៀននៅតាមគ្រឹះស្ថានសិក្សាសាធារណៈតាមរយៈ
ข้อมูลทั้งหมดนะครับจากเพจ อาร์ เอฟ ไอ Khmer นะครับก็เป็นสื่อที่รับทุนในการผลิตสื่อนะครับแล้วก็นำข้อมูลข่าวสารลงมาในเพจนะครับจากทุนต่างชาตินะครับก็เลยมีอิสระในการนำเสนอนะครับก็ได้นำเสนอหัวข้อข่าวดังนี้นะครับบอกว่ากระทรวงศึกษาธิการนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยได้ออกนิเทศนะครับไปดูครูตามโรงเรียน ต่างๆของรัฐนะครับในประเทศนะครับบอกว่าไปดูครูเนี่ยเพื่อจะมุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาและจริยธรรมของครูนะครับ ให้ครูในเขมรได้ดีขึ้นพอไปสังเกตปุ๊บนะครับโอ้โหก็รู้สึกห่วงใยครูนะครับว่าครูของรัฐเนี่ยนะครับมีวินัยน้อยนะครับก็ต้องไปส่งเสริมวินัยนะครับแล้วก็ครูของรัฐเนี่ยนะครับ มีการเขาเรียกว่าสอนนอกเวลานะครับก็คือว่า ในมุมมองของครูเนี่ยนะครับว่าโรงเรียนเอกชนเนี่ยนะครับมันมีการสอนนอกเวลาใช่ไหมครูของรัฐก็เลยแบบว่าเออสอนเพิ่มนอกเวลาบ้างนะครับเหมือนสอนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือแบบอาจจะมีค่าใช้จ่ายต้องต้องจ่ายให้กับครูบ้างก็คือมันปกตินะครับคือในเวลาเรียนถ้ามันเรียนไม่ทันอ่ะมันก็สอนนอกเวลาครูก็อาจจะคิดตังอะไรเงี้ยแต่ เขาไปนิเทศออกไปดูอ้าวทำไมครูของรัฐเรียนแบบครูเอกชนเลยล่ะนะครับทำไมต้องสอนนอกเวลาด้วยนะครับ เขาใช้คำว่าสอนล่วงเวลานะครับอ่ะนักวิจัยก็เลยว่าแนะนำครูเนี่ยครู ในกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยให้สนใจการเรียนการสอนในเวลาเท่านั้นนะครับคือออกมาตรการเร่งด่วนป้องกันเลยไม่ให้ครูในในเขมรเนี่ยนะครับสอนนอกเวลาเขาใช้เขาใช้คำว่าควรหยุด วัฒนธรรมในการสอนล่วงเวลานะครับเหมือนโรงเรียนเอกชนทันทีก็คือห้ามครูในเขมรเนี่ย สอน นอกเวลานะครับคือสอนพิเศษหรือว่าอะไรเงี้ยห้ามทันทีเลยนะครับไม่ให้สอน <laughs> ไม่ให้สอนเยอะเกินที่เท่าที่โรงเรียนจัดไว้ให้เท่านั้นนะครับก็คือเขาเหมือนประมาณว่าเฮ้ยครูไปสอนนอกเวลาเนี่ยแบบว่าจะมีเอ่อเรียกว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมหรือเปล่าหรือว่าไปสอนพิเศษเอาความรู้คือครูเราเคยเรียนมาในโรงเรียนเราก็จะรู้นะครับว่า เออถ้าในเวลาเรียนไม่พอใครที่สนใจเรียนเพิ่มก็ไปเรียนพิเศษเพิ่มนะครับตามโรงเรียนสถาบันเอกชนหรือครูบางคนก็เปิดสอนก็ก็ไปเรียนประมาณนั้นก็คือมันเป็นสิทธิ เสรีภาพในการไขว่คว้าหาความรู้เพิ่มเติมนะครับแต่เขาบอกไม่ได้ครูเนี่ยต้องสอนแค่ในเวลาเท่านั้นนะครับห้ามสอนนอกเวลาเดี๋ยวเด็กมันจะฉลาดเกินไปมันจะควบคุมยากนะครับก็เลยห้ามครูสอนนอกเวลาทันทีเลยนะครับแบบว่าห้ามไปเอาความรู้ความสามารถจากครูเอกชนอะไรเงี้ยอย่าไปเรียนแบบเขาต้องให้อยู่ในรูปแบบของรัฐที่ฮุนเซนควบคุมได้เท่านั้นนะครับ และผู้สังเกตการณ์นี่ก็ตัวดีเลยนะครับ <laughs> ก็คืออ้าวเฮ้ยเฮียเด็กมันเริ่มเรียนเยอะเยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวความรู้แม่งมากขึ้นเฮียควบคุมไม่ได้ทำไงดีวะนะครับอืมก็เลยสั่งครูเนี่ยเฮ้ยไปสอนนอกเวลาไม่ได้ต้องทุ่มเททั้งหมดในเวลาเรียนนะครับแล้วเรียนวันละสองสามชั่วโมง <laughs> มึงคิดดูมันจะเอาอะไรไปฉลาดเออกล่อมก็กล่อมง่ายนะครับหรือว่าจะเป็นมองอีกแง่หนึ่งนะครับอ่ะให้เขาเรียกว่าให้ความเป็นธรรมเขาอาจจะกลัวครูเนี่ยสอนไม่เต็มเวลาคือสอนไม่ไม่เต็มความสามารถในเวลาเรียนก็ได้นะครับก็เลยไปเปิดสอนพิเศษเพื่อเอาตังค์เด็กเงี้ยเด็กไม่มีตังค์แล้วจะเรียนยังไงล่ะอ่ะนี่ก็มองอีกแง่มุมมุมหนึ่งนะครับแต่ว่า มึงเรียนวันละ สองสาม ชั่วโมงอยู่แล้วแล้ว ครูก็จะสอนเพิ่มให้มึงก็ไม่เข้าเรียนมัน เออ อ่ะก็แล้วแต่ประเทศมึงแล้วกัน กูก็กูก็เลยจะเชื่อนะครับถ้าในประเทศเราเนี่ยนะครับห้ามเด็กไปเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยทำได้ไหมครับทำไม่ได้มันเป็นสิทธิเสรีภาพเด็กเขาอยากจะรู้เพิ่มเติมจากในห้องเรียนอ่ะมันก็ต้องเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะไขว่คว้าหาความรู้ใส่ตัวเองนะครับเมื่อประชาชนฉลาดชาติก็จะเจริญก็พัฒนาไปแต่ไม่ได้สำหรับเขมรนะครับมึงเรียนเยอะไปแล้วไม่ได้แล้วเรียนนอกเวลาครูให้เรียนแค่ในเวลาพอนี่เขาอุตส่าห์ส่งเจ้าหน้าที่ออกไปนิเทศนะนักวิจงวิจัยก็บอกแล้วไม่ได้นะครับควรหยุดป้องกันเลยนะครับป้องกันภาคการศึกษาเนี่ยห้ามห้ามให้ครูเนี่ยไปสอนพิเศษ <laughs> ให้เรียนแค่สองสามชั่วโมงก็พอแล้วเออเดี๋ยวจะมี เขาเรียกว่ามีประชาชนที่ฉลาดเกินไปเดี๋ยวควบคุมไม่ได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้ฟังผมก็เท่านั้นแหละครับเดี๋ยวมาฟังความคิดเห็นของชาวเขมรกันดีกว่านะครับว่าเขารู้สึกยังไงว่าในเมื่อห้ามครูนะครับไปสอน <laughs> สอนนอกเวลานะครับโอ้โหกูก็ตลกตลกนะฟัง ข่าวประเทศนี้อะไรที่มัน มีตรงกันข้ามกับประเทศไทยทั้งนั้นเลยแล้วเขาก็มั่นใจว่าประชาชนเขาก็มั่นหน้ามั่นโหนกนะครับว่าประเทศเขาเนี่ยเก่งฉลาดเจริญนะแบบว่า โดนหลอกเหมือนอยู่เกาหลีเหนือนะครับเหมือนเกาหลีเหนือบอกว่าประเทศเขาเขาได้ดีสุดแล้วประชาชนมันก็ต้องเชื่อนะนะครับอ่ะ เอ่อการแปลคอมเมนต์ทั้งหมดนะครับ แปลโดยเครื่องมือแปลภาษาอัตโนมัตินะครับแล้วก็มาเรียบเรียงให้เป็นภาษาปากอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดให้เพื่อนๆฟังเพื่อความบันเทิงนะครับอ่าต่อไปนะครับ คอมเมนต์แรกครับมึงกลัวครูเขาจะมีรายได้เหรอ <laughs> ไม่ให้เขาออกไปทำ ไม่ให้เขาออกไปทำเฮียอะไรเลยนะครับคือกลัวครูจะมีรายได้เพิ่มเติมหรือไงนะครับจากการสอนพิเศษไม่ให้เขาทำเฮียอะไรเลยใช่ไหมเหนื่อยจังกับพวกมึงเนี่ยก็คือเหนื่อยจังกับคำสั่งของรัฐบาลนะครับ อืม บอกว่ากูเนี่ยไม่เคยเห็นครูคนไหนนะขับซุปเปอร์คาร์เลยนะครับ เห็นแต่เป็นหนี้ธนาคาร <laughs> ก็ถูกนะครับครูบางคนไม่ขี่จักรยานไปโรงเรียนด้วยนะครับมึงกลัวเขาจะเจริญนะ เออนะครับผมก็พูดถูกเห็นภาพเลยนะครับเขาพิมพ์จริงๆครับไอ้ซุปเปอร์คาร์เนี่ยผมก็เออนะครับมึงไม่เคยเขาก็ไม่เคยเห็นครูขับซุปเปอร์คาร์นะครับอืม มีแต่เป็นหนี้ธนาคารเรื่องจริงครับครูไทยก็เป็นหนี้สหกรณ์กันนะครับครูเกือบทุกคนนะครับเป็นหนี้นะครับแวดวงนี้ผมรู้ดีนะครับค้ำกันไปค้ำกันมานะครับ เป็นหนี้วนกันอยู่แค่แหละนะครับเออ อ่ะต่อไปนะครับ บอกว่า ครูเขาก็จนอยู่แล้วจะสอนให้ความรู้เด็กมึงก็ทำไว้ <laughs> มึงก็ยังไปแล้วมึงยังมึงจะไปบีบบังคับเขาอีกไอ้พวกนักวิจัยอยู่ในห้องแอร์ทำไม่รู้เรื่องทุกอย่างมึงไม่มาทำเองวะอ่าเหมือนคนไทยพูดเลยนะครับไอ้พวกนักวิจัยนักวิชาการเนี่ยอยู่ในห้องแอร์ทำตัวเป็นผู้รู้ดีนะครับมึงรู้ไหมวันๆก็สอนนะเด็กมันรู้เรื่องสักกี่นาทีเชียวมึงสอนไปหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันสิบห้านาทีนี่มันรู้เรื่องก็พอแล้วมั้งนะครับอีกที่เหลือเนี่ยกูก็ไม่ได้นั่งตาลอย <laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ อ่ะนะครับบอกเรื่องของครูนี่มึงก็ยุ่งกับครูเขาไม่เคยจบนะไม่เคยเห็นครูคนไหนรวยเลยนะครับเห็นแต่ครูขี่มอไซค์ไปสอนนะครับไอ้พวกที่ทำงานในกระทรวงนะโอ้โห ขับรถเบนซ์มีเด็กเอ็นอีกต่างหากนะครับเป็นครูนี่มีแต่โจรกระจนนะครับหาเงินก็ไม่พอจะกินนะครับจนไม่มีใครเขาอยากเป็นครูแล้วนะครับ ไปอยู่เอกชนยังดีกว่าอีกนะครับรายได้ก็ดีนักเรียนก็ดีนะครับนักเรียนก็มีคุณภาพนะครับเออก็ถูกนะครับคือถ้าไปอยู่เอกชนมันก็โรงเรียนมันคัดมาแล้วอ่ะคือพ่อแม่ต้องมีตังค์นะครับเด็กก็เลยมีคุณภาพพอที่จะทำการเรียนการสอนได้กับโรงเรียนโรงเรียนของรัฐอ่ะ เสื้อผ้ายังไม่มีใส่เลยกูดูสภาพเด็กเขมรเรียนนะหืม ขี้มูกนี่ <laughs> กลางรูจมูกสภาพนี่เป็นหน้าเป็นหนวดแมว <laughs> เป็นริ้วขี้มูกอยู่เลย <laughs> กูก็ไม่อยากไปสอนนะกูก็ไม่รู้กูจะติดเชื้อจากเด็กมัน <laughs> ก็ไม่รู้เออนะครับอ่ะก็แล้วแต่ประเทศเขาแล้วกันนะครับ อ่ะคอมเมนต์ต่อไปนะครับ บอกเอาโรงเรียนรัฐไปเทียบกับโรงเรียนเอกชนนะครับมึงก็รู้นะครับสภาพความเป็นอยู่เอ่อสภาพการเรียนรู้เทียบเกรดกับต่อละเทียบเกรดแต่ละวิชา ก็ด้อยกว่าเอกชนนะครับมึงยังจะไม่ให้เขาเรียนพิเศษอีก คือมันต้องให้ให้งงเหมือนเดิม เออต่อไปแล้วกัน กูพูดไม่ถูกกับประเทศมึงเนี่ยโอ้อ่านคอมเมนต์แล้วกูจะรู้กว่านะครับอ่ะต่อไปนะครับ ออกมึงดูมึงดูค่าใช้จ่ายของครูเขาด้วยนะครับไปโทษครูอย่างเดียวว่าเขามาสอนพิเศษหาตังค์นะครับอยู่จนเกษียณแล้วยังไม่ ยังไม่มีบ้านสักหลังเลยนะครับมีแต่เป็นหนี้เป็นสิน เออนะครับอ่ะ บอกว่าขอเงินเดือนครูเท่าเท่าครูสิงคโปร์ได้ไหมล่ะนะครับเขาจะได้ตั้งใจทำงานนะครับงดไปเลยไอ้พวกสอนวิชาพิเศษอะไรเงี้ยนะครับทำให้เต็มที่ไปเลยนะครับอืมก็พูดถูกนะเพิ่มเงินให้เขาบ้างสินะครับหวังแต่คุณภาพแม่งจ่ายตังค์แม่งอยากได้ของสามล้านมึงให้เขาวันละสามร้อย ใครก็จะไปทำให้มึงนะครับ อ่ะ แหมบอกทีกับครูนี่มึงโหดจังนะมึงไม่ไปยุ่งกับหมอบ้างล่ะ <laughs> เออมึงถูกพูดถูกนะครับมึงยุ่งกับหมอมึงเข้าโรงพยาบาลไปเมื่อไหร่มึง <laughs> ฉีดยาผิดมึงก็ตุยแล้วนะครับ มึงห้ามเขาอะนะครับต่อไปมึงห้ามเขาอะมึงให้เงินเดือนก็คุ้มหรือยังครูนี่ไม่ใช่กรรมกรนะครับเออพยายามสอนให้คนรู้พยายามจะเพิ่มความรู้ให้มึง <laughs> มึงก็ไม่ให้เขาทำอีกนะครับเออ อันนี้เข้าข้างครูไปเลยนะครับยังไม่เคยมีใครแบบว่าเข้าข้างฝั่งรัฐเลยนะครับอืมนะครับ อ้าวบอกโอ้ยถ้าเขาจะจ่ายให้ครูทำงานแบบเหมือนคล้ายๆพาร์ทไทม์สอนเนี่ยนะครับมันไม่แย่อะไรหรอกครูเขาก็เหนื่อยทั้งวันอยู่แล้วเขามาสอนให้ <laughs> มันก็ดีอยู่แล้วนะครับมึงเป็นใครขนาดไหนวะไม่ให้เขาจะเรียนรู้อะไรเลยเหรออืมพูดนี่ก็น้อยเนื้อต่ำใจนะครับอ่ะนะครับต่อไปนะครับ กับกับครูนี่เก่งจ้างนะครับไอ้พวกครูนี่ก็พูดมากไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่ากินเงินเดือนรัฐอยู่มีมีหือมีอือเดี๋ยว <laughs> ไม่ก็ให้ไล่ออกง่ายๆกันนะครับอืม อันนี้ก็บอกเป็นรัฐมนตรีมาตั้งนานมึงไม่รู้เฮียอะไรเลยเหรอนะครับไปตรวจไปดูเขาแทนที่จะส่งเสริมเขาเสือกไปสร้างปัญหากับเขา <laughs> คือไปตรวจครูก็นึกจะดีใจจะส่งเสริมชีวิตกูไป <laughs> ไปสร้างปัญหาก็เขาเพิ่มขึ้นคือวันหลังมึงก็ไม่ต้องมาตรวจก็ได้นะครับอืมนะครับเออเราก็ก็แบนแม่งไปเลยนะครับครูคนไหนสอนนะครับเออหรือครูไหนไม่ตั้งใจสอนก็แบนไปเลยนะครับให้ไปทำงานอย่างอื่นอ่าไอ้นี่ก็มาไม้แข็งเลยอ่ะก็แล้วแต่ความคิดใครความคิดมันนะครับ อ่ะนะครับ บอกว่าโอ้ยครูของฉันนะครับทำไมต้องยุ่งกับเขาด้วยเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเรื่องนี้เลยนะครับจะบังคับนู่นบังคับนี่กดดันก็ทุกอย่างนะครับแล้วใครมันจะอยากไปมาเป็นครูอืมนะครับ ต่อไปนะครับ บอกว่า ทำตัวอ๋อบอกว่า ทำตัวเหมือนแบบว่า ทำตัวเหมือนกับว่าครูนี่ได้เงินเดือนเยอะนะครับเขาพิมพ์ว่าทำตัวนะครับเหมือนกับครูแบบได้เงินเดือนเยอะจะเอานู่น <laughs> จะเอานี่จากเขานะครับเออสั่งให้เขาทำนู่นทำนี่ต้องเด็กต้องได้เท่านี้นะครับประชากรต้องเก่งอย่างนั้นเด็กเขมรต้องพูดภาษาอังกฤษบวกลบคูณหารได้คือมึงดูเงินเดือนเขาด้วยนะครับเออทำตัวเหมือนแบบจ่ายเงินเยอะนะครับจะเอาผลตอบแทนเยอะมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับอืม อ่ะต่อไปนะครับเอาอีกสักสองคอมเมนต์แล้วกันนะครับต่อไปเขาบอกว่าโรงเรียนรัฐโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนนั่นก็เป็นโรงเรียนต้นแบบหืมแบบไหนของมึง <laughs> มึงจะเอาแบบไหนของมึงกันเนี่ยอันนั้นก็โรงเรียนต้นแบบอันนี้ก็โรงเรียนต้นแบบมึงจะเอาแบบไหนของมึงนะครับเหมือนเราที่โรงเรียนไทยเลยโรงเรียนสีขาวนะครับแต่นักเรียนสีม่วงอย่างเงี้ย <laughs> พิมพ์ไปคืออยากให้โรงเรียนเป็นไงก็ทำไปงั้นโรงเรียนสีขาวแต่เด็กฉี่ม่วงอย่างเงี้ยนะครับ เออนะครับอย่างว่าทำเอาหน้าไปนะนะครับอ่ะต่อไปนะครับบอกว่า เออพูดเหมือนเงินเดือนครูเยอะนะครับไอ้พวกกระทรวงแต่ละคนนะมึงไม่ได้มองความเป็นจริงเลยนะครับครูเขาจะหารายได้เสริมหรือสอนพิเศษอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เด็กเขามีความสามารถจ่ายให้เขาไปเรียนนะครับไม่ใช่มึงจะไม่ <laughs> เขาเรียนรู้เพิ่มอะไรอะไรเพิ่มเลยล่ะโอ้โหชีวิตนะครับอืม อ่ะบอกถ้าครูมีเงินเดือนดีเขาคงไม่หางานข้างนอกทำหรอกเออนะครับโอ้ไม่ไหวกูจะรั่วกับคนประเทศนี้นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปยาวเกินนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับอ่าวันนี้ก็เท่านี้ครับสวัสดีครับ